และทริปนี้ของเราก็เริ่มต้นด้วยการตกเครื่องนะครับ เราก็ต้องมาหาซื้อตั๋วใหม่ สีหน้าของคนตกเครื่องครับ
ไม่ตกเครื่องจนชินแล้ว
ใครช้า
ครึ่งแหละ หา หาชาเอง ตอนนี้เราก็อยู่กันที่โรงแรม อันดามันตรานะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ จะพาไปดูบรรยากาศสวยๆที่ภูเก็ตแล้วก็ที่โรงแรมนี้กันค่ะ
We we watch the sun go down over the same old town, like so many times before. We look at the same old stars, battle the same old wars, like so many times before. And I know that we're
ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่จุดชมวิวนะคะ โรงแรมอันดามันตรารีสอร์ทวิลล่าภูเก็ตนั่นเองนี่นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูวิวว่าสวยขนาดไหนไปเลย
Stay, stay. No, you're gone in the morning, but I'll be okay if you stay, stay. No, you're gone in the morning, but I'll be okay if you stay, if you stay. No, you're gone in the morning, but I'll be okay. We were never meant to last, but all the fun times we had, I'll never forget. We will always share a bond, no matter what. 'Cause you have a piece of my heart, and I know that we're not perfect, but I'm gonna miss all that we had. Yeah, I know that we're not perfect, but I need this night for the last.
ถึงแล้วค่ะ นี่ก็คือห้องพูลวิลล่านะคะ เดี๋ยวให้ไปดูห้องนอนก่อน ห้องนอนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ มองออกไปนอกระเบียงนะคะ ก็จะเห็นวิวทะเลแล้วก็วิวสระน้ำด้วยนะคะ
Stay, stay. No, you're gone in the morning, but I'll be okay if you stay, stay.
ตั้งตรงๆถือถือดีๆดิ
โอ้ยแขนจะหัก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ไม่ หนักเกินไป
เอามือตรงๆมือตรงๆทำไม เอามา action
กดยังอ่ะ
กดยังอ่ะกดอัดยัง
ไปหนึ่งสองสาม ไม่เห็นไปเลยอ่ะ
กดที่กล้อง
เอาเหรอ พร้อมห้าสี่สามสองไป โอ้ยห่าเอ้ย
ได้
ไม
ค่อยๆบิด
่
ค่อยๆบิด
ไม่ ไม่ มันไม่หายมันทำไมไม่ล็อกอ่ะ ก็ล็อกได้นี่ดิ
แน่น
No, you're gone in the morning, but I'll be okay if you stay. Stay. If you stay. If you stay. If you stay. No, you're gone in the morning, but I'll be okay. Till the sun goes up, yeah. For a little moment, just hold me closer. I'll be okay. Till the sun goes up, yeah. For a little moment, just hold me closer. I'll be okay. We watch the sun go down over the same old town.
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็ออกมาจากโรงแรมแล้วนะ วันนี้เป็นวันที่สองนะคะ เราจะกำลังจะไปคาเฟ่ริมทะเลกัน หัวเราะอะไรอ่ะ
เปล่า นี่ต้องการเป็นยูทูบเบอร์
คัดประมาณแบบสิบรอบได้
คิง
คือ
คิงมี feeling energy มันน้อยไป ต้องเยอะกว่านี้
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่ในรถนะคะ แต่ว่าเรากำลังจะไปที่คาเฟ่ริมทะเลกันค่ะ นี่ค่ะ
ไม่ต้องตะโกน
วิถียูทูบเบอร์นี่มันเหนื่อยนะ
เวลาถ่ายก็ถ่ายคนแล้วก็ถ่ายทางด้วยแบบเออ
ถ่ายทาง
ไม่ใช่ก็พลิกไปถ่ายทางอะไรเงี้ย
ก็นี่ไงถ่ายทาง
แต่ต้องตัด insert อะไรเงี้ย
When we came to an end, you don't get to call me Tell me that you need forgiveness. You're the
ตอนนี้อยู่ที่ร้านเลคาเฟ่แล้วนะคะ
นี่
แล้วก็ข้างหลังข้างหลังหาดลาวัย
อืม
นี่เราจะพามาดูน้องแมว ดูน้องสีแปลกมากเลย น้องน่ารักจังเลยเมียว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 
You're the one, you're the one to bring honesty, yeah. Cause you can handle emotions, uh. So you wanna talk again, but it's time I do this my way. I don't wanna be your friend. Think we hit our expiration date. I want you to feel the weight, feel the hate that I felt when we came to an end. You don't get to call me up, tell me that you need forgiveness. You're the one who called it off, broke my heart in just a minute. No, you don't get to call it love when it wasn't even close. No, it wasn't even close. You didn't even say goodbye. No, no. You didn't even hug it out. No, no. I don't know you nothing. I
เราย้ายโรงแรมกันเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ดินสอรีสอร์ทค่ะ พาไปดูห้องข้างในกัน
You don't get to call me up, tell me that you need forgiveness. You're the one who called it off, broke my heart in just a minute. No, you don't get to call it love when it wasn't even close. No, it wasn't even close. No, it wasn't even close.
ทุกคนตอนนี้เราออกมาจากโรงแรมแล้วนะคะ เรากำลังจะไปคาเฟ่น้องหมากัน เห็นว่ามีหมาแบบเยอะมากๆ ก็หลายพันมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูดีกว่าว่ามีน้องหมาสายพันธุ์ไหนบ้าง แล้วก็น้องหมาจะน่ารักขนาดไหน
มาถึงแล้ว
ถึงแล้วค่ะ
พูดไทยได้ใช่ไหมคะ
พูดไทยค่ะ
อ๋อก็ได้
คนไทยค่ะ
ลูกค้าจะเข้าไปเล่นกับน้องหมาข้างในใช่ไหมคะเราจะมีค่าตั๋วนะคะวันนี้ท่านละสามร้อยห้าสิบบาทอ่าแล้วก็มีฟรีน้ำท่านละแก้วนะคะโอเคค่ะ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ ไป ทุกคนเราได้ตั๋วแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องล้างมือก่อนให้สะอาด แล้วค่อยเข้าไปเล่นกับน้องหมากัน มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ไม่ใช่ของเล่นนะคะจาโบพี่บอกได้ยินไหม
เร็วนะคะ
แล้วพี่มา โอเคโมโม
เออ
จะเข้าไปในกล้องพี่ก็แล้วลูกเอ้ย
ไหนลูกเออ สวัสดีค่ะ อันนี้ชื่ออะไร
แล้วบี้หันหน้าไปคุยกับพี่กันหน่อยลูก
ดอบบี้ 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 ทรงผมนี่เท่มากเลยนะ
ผู้หญิ ค่ะ
เอ้ยเป็นผู้หญิงนะคะ
น้องเป็นผู้หญิงค่ะเป็น
อ๋อเจ้าเอ๋อันนี้น้องคอกี้
อันนั้นจะชื่อแคนดี้
แคนดี้ไหนลูกอือ
แคนดี้นี่เขาจะขี้อ้อนชอบนั่งในตักค่ะ
ตัวนี้ขนหอมทุกตัวเลยนะคะเดี๋ยวนะคะนะคะ รอได้ด้วยนะคะ
อย่าหน่วยแกกวาดไปเลยอยู่นิ่งๆ วัน two three four น้ำลายไหลแล้วลูกกินพริก
อุ๊บ
มาดาวกับลูก
เก่งมาก ที่จริงมีสองตัวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะที่จริงจะมีน้องสโนวี่กับน้องชาโคแต่ตอนนี้เหลือแค่น้องชาโค พี่อยากถ่ายรูปกับตัวไหนบอกได้เลย
ว้ายแหล่แหล่แหล่
ตัวไหนน่ารักที่สุด หลังจากที่เราไปคาเฟ่น้องหมาเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็อยู่ที่ร้านระยะนะคะ ร้านนี้ก็เป็นร้านแบบใจกลางเมืองเก่าในเมืองภูเก็ตนะคะ พี่โบ๊ทเป็นคนหามา ใครแนะนำร้านระยะ
ดูใน Google Map
คือมีคนแนะนำไหมว่าอร่อย
นี่
เหรอ มาดูนะคะว่าอร่อยจริง ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ร้านไอศครีมทรงเครื่องนะคะ ร้านนี้แบบว่าเห็นแบบบล็อกเกอร์เขามารีวิวกันเยอะก็เลยตามมา เป็นไอศครีมทอดนะคะ ชื่อร้านว่าสุชาติไอศครีม อยู่ใกล้ๆกับสเต็กลุงหยิกนะคะ ใครที่มาที่นี่ก็ลองแวะมาได้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้แบบขึ้นชื่อนะคะ ไอศครีมไข่แข็ง ไอศครีมไข่แข็งค่ะ น่าทานมาก อันนี้ไอติมทอดทุกคน มาเพื่อสิ่งนี้เลย ว้าว อร่อยมาก นิดหน่อย ไอศครีมไข่แข็งนะคะ ดีอ่ะ เป็นไอศครีมไข่แข็งแล้วก็เป็นแบบไอศครีมกะทิใส่ไข่ อร่อย ปิดทริปของคลิปนี้นะคะ ด้วยฝนตกนะคะ วันสุดท้ายไม่ได้ถ่ายเลยเลย เป็นคลิปที่มาทะเลแต่ไม่มีทะเลเลย <laughs> แล้วก็ไม่ได้แตะน้ำทะเลเลยนะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บาย
กดติดตามกด subscribe ด้วย
เอออย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกิ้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 งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย
นี่นะครับก่อนกลับ นางก็ยังต้องมากินไอติมร้านนี้ เหมือนเดิมฝนก็ตก แต่นางก็ยังชอบ เป็นไง
สุชาติไอติมนะคะ อร่อยจนต้องมาซ้ำเมื่อคืนกินแล้ววันนี้กินอีกก่อนกลับเพราะว่าเชียงใหม่หากินยากมาก
โอเคยัง
อร่อย <laughs>